นะโคตรทรมานนะใครจะไปก็ไปนะกูไม่ไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะฆ่าตัวตายเชิญเลยแต่ไม่ขอไปด้วยมันวิบากหนักหนาสาหัสมากถ้าพูดให้กลัวขนาดนี้ยังอยากจะไปก็เชิญไม่ไปด้วย แล้วการที่กว่าเราจะกลับมาเกิดเป็นคนได้เนี่ยไม่ง่ายเลยนะ เรารู้ไหมว่าการจะเกิดเป็นคนได้ครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าคิดว่าเกิดเป็นคนมันง่ายเนี่ยเข้าใจผิดนะ พระพุทธเจ้าเนี่ยอุปมาอุปไมยการเกิดเป็นคนเนี่ยอุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนน้ำเนี่ยท่วมโลกทั้งใบนี่เลยนะท่วมหมดเลยทั้งใบไม่เหลือเลย ไม่เหลือแผ่นดินเลยท่วมหมด เมื่อการท่วมน้ำท่วมโลกนี้ทั้งใบแล้วเนี่ยให้เราพยายามทำอะไร มีเต่าตาบอด ว่ายอยู่ในน้ำที่ท่วมโลกทั้งใบนี้เต่าตาบอด100 ปีเต่าตาบอดตัวเนี้ยจะโผล่ขึ้นมาหายใจบนผิวน้ำหนึ่งครั้ง บนผิวน้ำเนี่ยมีกระบอกไม้ไผ่เจาะรูวงกลมหน่อยนึง เต่าตาบอดตัวเนี้ยว่ายอยู่ในน้ำที่ท่วมโลกทั้งใบ100 ปีโผล่หัวขึ้นมาหายใจหนึ่งครั้งจะต้องเอาหัวเนี่ยสอดเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่เนี่ยได้พอดิบพอดี นั่นแหละถึงจะได้อัตภาพของการกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกคราวหนึ่ง ยากไหม เอาแค่เต่าใส่ในกระมังอะแล้วเอาห่วงอะวางไว้ให้มันเอาหัวลอดเข้าห่วงยังยากเลยนับภาษาอะไรกับโลกทั้งใบน้ำท่วม แล้วเต่าตาบอดว่ายไปที่ทางไหนก็ไม่รู้อีกกระบอกไม้ไผ่ลมพัดไปที่ทางไหนก็ไม่รู้กว่ามันจะลอดเข้ากันยากแต่วันนี้พวกเราทุกคนเนี่ยรอดจากสิ่งเหล่านั้นมาแล้วไอ้เต่าตาบอดจนได้มาเกิดเป็นมนุษย์ แล้วพระองค์บอกว่าสิ่งที่ยากเสมอกันคืออะไรการที่มีสัมมาสัมพุทธะอุบัติขึ้นในโลกนี้ปัจจุบันมียังมีแล้ว แล้วพระองค์บอกว่าความยากเสมอกันอีกคือธรรมะของพระองค์จะแผ่ไพศาลไปทั่วโลกปัจจุบันแผ่ไพศาลยังแผ่ไพศาลแล้วเราเกิดเป็นมนุษย์แล้วมีสัมมาสัมพุทธะแล้วศาสนาของพระองค์แผ่ไพศาลแล้วแล้ววันนี้เรามีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมะของพระเจ้ายัง มีโอกาสได้ฟังแล้วพระเจ้าจึงถามต่อไปว่าเพียงพอหรือยังต่อการเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อรู้ยิ่งรู้พร้อมในการไปสู่มรรคผลนิพพาน เพื่อเป็นเหตุปัจจัยในการดับเหตุในการเกิดเพื่อไม่ให้สู่การแก่เจ็บและตายอีกต่อไปชั่วอนันตกาลเพียงพอหรือยังต่อการที่เราจะเร่งศึกษาคำสอนแล้วเร่งในการปฏิบัติแล้วเราจะได้ถึงที่สุดแห่งทุกข์กันสักทีเนี่ยหลักคำสอนของพระองค์ดังนั้นอย่าไปคิดทำลายตัวเองอย่าไปคิดฆ่าตัวตายเพราะอะไรถ้าเราทำแบบนั้นมาซ้ำเติมตัวเองกว่าจะเกิดเป็นคนมันยากแล้วเราเกิดเป็นคนแล้วเกิดเป็นมนุษย์แล้วได้ยินคำสอนพระเจ้าแล้วได้มีโอกาสในการสดับในคำของพระองค์แล้วทำไมไม่เร่งทำความเพียรให้ตัวเองไม่เกิดอีกจะได้ไม่ต้องกลับมาตายซ้ำๆแบบนี้จะได้ไม่ต้องกลับมาทุกข์ร้อนแบบนี้จะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยหน่ายในการใช้ชีวิตจนนำไปสู่การฆ่าตัวตายแล้วรับวิบากกรรมแสนสาหัสทุรนทุรายจะเป็นจะตายร้องไห้น้ำตาไหลที่ไม่จบไม่สิ้นในสังสารวัฏอยากจบปัญหาทุกอย่างใช่ไหมทำให้ตัวเองนิพพานให้ได้ ถ้าอยากจบปัญหาทุกสิ่งอยากจบปัญหาทุกอย่างแก้ไขด้วยการปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรม ตัดจบไปเลยในวงจรอุบาทเหล่านี้คือสังสารวัฏอันยาวนานนี้แล้วเราจะได้ไม่ต้องกลับมาทุกข์แล้วอยากฆ่าตัวตายอีกต่อไป เนี่ยศึกษาตามหลักคำสอนพระเจ้าชีวิตเราจะดีขึ้น แล้วเราจะไม่ตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตอย่างผิดพลาดแม้จะมีความทุกข์แต่เราจะมีความสุขในการมีความทุกข์นั้นอยู่ด้วยเพราะทุกข์มันจะน้อยเราไม่ไปยึดมั่นถือมั่นในมันมีก็มีไปแก้ไขไปตามเหตุตามปัจจัยอาจารย์เป็นคนหนึ่งที่มีความทุกข์อาจารย์เป็นคนหนึ่งที่กำลังมีหนี้สินอาจารย์เป็นคนหนึ่งที่กำลังเคลียร์ภาวะตัวเองอยู่แต่อาจารย์ไม่ไปมีความทุกข์ไม่ไปเดือดเนื้อร้อนใจกับมันเพราะอะไรอาจารย์ก็แก้ไขไปตามเหตุตามปัจจัยใช้ไปตามเหตุตามปัจจัยไม่เข้าไปวิ่งเต้นแล้วอะไรที่อาจารย์ต้อง save ต้องบีบบังคับตัวเองไว้ก็บีบบังคับตัวเองไว้เพื่อไม่ให้เป็นหนี้สินเพิ่มเพราะวันหนึ่งข้างหน้าเราจะไปบวชดังนั้นเราก็ต้องวางแผนตัวเองให้อยู่กับปัจจุบันขณะอย่างมีความสุขมากที่สุด วันหนึ่งคืนหนึ่งทุกวันนี้คนใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์เต็มไปหมด ทุกวันนี้เราเห็นเต็มโลกโซเชียลไปหมดคนด่าอาจารย์คนใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์ด้วยคำไม่จริงขนาดอาจารย์เปิดเผยข้อมูลออกมาทุกอย่างมี statement ทุกอย่างในเงินบริจาคโอนตรงเข้าวัดทุกบาทมันก็ยังไม่เลิกใส่ร้ายป้ายสีมันก็เบี่ยงประเด็นไปเรื่องอื่นเบี่ยงประเด็นไปตรงนั้นเบี่ยงประเด็นไปตรงนี้แต่มีคำขอโทษมาไหมไม่มีคำขอโทษเลยแม้แต่คำเดียวมีแต่คำใส่ร้ายเพราะมีเจตนาอยากทำร้ายอาจารย์แต่คำถามอาจารย์ต้องทุกข์ร้อนต้องเสียใจต้องโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทพวกเขาเหล่านั้นไหมไม่จำเป็นเพราะอะไรไม่งั้นอาจารย์จะบริโภคร่วมเมื่อบริโภคร่วมเราจะทุกข์กับเขา วิธีการคืออะไรเอาสติกลับมาตั้งอยู่กับปัจจุบันมีความเมตตาปรารถนาดีกับเขา แล้วอาจารย์ก็ไม่ฟ้องร้องไอ้คนพวกนี้ด้วยนะมันจะใส่ร้ายป้ายสีแค่ไหนก็ตามมันจะขุดคุยแค่ไหนก็ตามความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมอ เราจำไว้ว่าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดจงมั่นใจ